เหนือกว่าจินตนาการล้ำกว่าสร้างสรรค์ด้วยจิตง่ายๆธรรมดา ขอแนะนำสุดยอดหนังสือจิตอัจฉริยะ The Series นะครับ หากธรรมะของพระพุทธเจ้าคือใบไม้ในกำมือ นี่คือสุดยอดแห่งใบไม้ในกำมือที่หลอมรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ เปิดจิตของคุณให้สว่างไสวด้วย7วิถีแห่งจิตอัจฉริยะ ความเป็นเลิศ ความเป็นหนึ่งเดียว ความหลอมรวม เชื่อมโยงเป็นเครือข่าย สุดยอดแห่งหนังสือที่รวบรวมภาพการ์ตูนน่ารักที่ถอดรหัสจากขนมไทย อันเป็นรากของวัฒนธรรมไทยที่ดีงามนำสู่ปรัชญาของชีวิตที่ทำให้คุณค้นพบตัวเอง และสามารถถ่ายทอดสู่พลังที่ยอดเยี่ยมในชีวิตได้
จิตอัจฉริยะ 3D 3 มิติ เป็นดั่งศีล สมาธิ ปัญญาไตรสิกขา สามประสานองค์ประกอบพัฒนา เติมคุณค่ารวยเจ็ดชาติฉลาดเจ็ดเท่า D ที่หนึ่ง Dimension of Inspiration คือสร้างสรรค์แรงบันดาลใจไล่ความเขลา D ที่สอง Dimension of Action ด้วยแรงเรา ลงมือทำทั้งหนักเบาต้องสู้งาน D ที่สาม Dimension of Solution คือการรู้เท่าทันแก้ปัญหามหาศาล รวมเป็น 3D ที่สุดยอดตลอดกาล รวมประสานคือ จิตอัจฉริยะ 3D
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หมายเลข 13 หรือว่าช่อง 13 Happy Family นะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว 106 FM สทรด้วยค่ะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกคืน 4 ทุ่มแบบนี้ วันนี้เปิดเรื่องราวกันไปด้วยหลักยุทธศาสตร์การเรียนรู้พัฒนาสมองแบบจิตอัจฉริยะนะคะ เราเห็นท่านที่เปิดรายการอยู่ในวิดีทัศน์ไปแล้ว นั่นก็คือครูโน๊ตหรือว่าดร.ปริญเนตร สุวรรณศรีซึ่งเป็นสุดยอดนักยุทธศาสตร์การเรียนรู้ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเด็กไทยในระดับโลกที่ฉันสนใจจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ของเขาค่ะ แต่ปรากฏว่านี่ไม่ใช่เล่มเดียว แล้วก็ไม่ใช่กิจกรรมเดียวที่เด็กๆตอนนี้ทั่วประเทศแล้วเนี่ยนะคะ รู้จักครูโน๊ตของสถาบันครูโน๊ตและน้องโนนิที่อ่าน บท พูดถึงจิตอัจฉริยะ 3D เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นลูกสาวคนโตของครูโน๊ตด้วยนะคะ ฝึกกันมาตั้งแต่เล็กๆแบบนี้ วันนี้ครูโน๊ตจะมาถ่ายทอดค่ะว่าเรื่องราวของจิตอัจฉริยะนี้ทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกเด็กๆได้ แล้วก็ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพประสบความสำเร็จและมีความสุขได้อย่างไรนะคะ ขอต้อนรับดร.ปริญญาเนตรค่ะ สวัสดีค่ะคุณโน้ต
ครับ สวัสดีครับ
โนนี้นี่ยังไงคะเนี่ยเก่งฉาดฉานเหลือเกิน
คือเรียกว่า Born to be อะครับ
Born to be
<chuckles> ครับผม เพราะว่าตั้งแต่ที่เขาบอกว่าต้องฟังเพลงในท้องฟังโมซาร์ทฟังอะไรนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่าของโนนี้เนี่ยไม่ได้ฟังแค่โมซาร์ท
ทำยังไงฮะ
มีทั้งยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนะฮะ
ค่ะ
มีทั้งบทสวดชินบัญชรมีทั้งบทอาขยานนิทาน
ค่ะ
คือวาไรตี้หลากหลายครับ
อ
แล้วก็
ื ม
รวมถึงกระบวนการที่เราหลอมรวมนะครับ คือการถ่ายทอดพลังงานที่ดีสู่ลูก
อืม
นะครับ ก็คือถ่ายทอดจากแสงสีเสียงนี่แหละครับ นี่คือรหัส7นี่คือ Genius 7นี่คือจิตอัจฉริยะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โห ถ้าเกิดว่าครูโน๊ตสอนลูกสาวได้ขนาดนี้ คืนนี้ท่านผู้ชมคงจะได้เคล็ดลับในการสอนเด็กๆในบ้านได้อย่างแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ
อ๋อนี่แน่นอน
เพราะว่าครูโน๊ตตอนนี้นอกจากจะดูแลเด็กๆ ซึ่งเป็นลูกๆ มีลูก2คนเนาะค่ะ
ครับ
โนนี้นี่เป็นลูกสาวคนโตตัวเล็กอายุเท่าไหร่
ครับ 9 เดือนครับ
9 เดือน ส่วนโนนี้
คนโต 9 ขวบ
9 ขวบ
ครับ
9 ขวบกับ9 เดือนนี้รหัส 9
ครับ โนนิกับนาเนีย
แต่ โนนี้กับนาเนียนี่รหัส 9 แต่จิตอัจฉริยะนี่รหัส 7 จิตอัจฉริยะหมายถึงอะไรคะ
<laughs> ครับ รหัส 7 ครับ จิตอัจฉริยะก็คือเป็นกระบวนการให้เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับคำว่าอัจฉริยะเนี่ยทุกคนเคยได้ยิน แล้วก็รู้ว่าเก่ง
อืม อืม
คือความเป็นเลิศนะครับ ผมมีอย่างนี้ครับ มือขวาผมเนี่ยเป็นไอน์สไตน์
ค่ะ
นี่อัจฉริยะแน่นอน แต่มือซ้ายผมมีฮิตเลอร์ครับ นี่ก็อัจฉริยะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าอัจฉริยะนี่คือความเก่ง แต่อาจจะดีและไม่ดีก็ได้ครับ อันนี้ฝั่งดี
ค่ะค่ะ
อันนี้ฝั่งไม่ดี
ค่ะ
แต่จิตอัจฉริยะเนี่ยคือการกระบวนการคัดสรรครับ
อืม
ก็คือว่าทุกสรรพสิ่งมันมี2ด้าน มันมีหยินหยาง มันผสมผสานกัน
ค่ะ
แต่จิตอัจฉริยะเนี่ยจะใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเครื่องมือในการคัดแยก
อ๋อ
กระบวนการที่จะเกิดประโยชน์ มันจะเป็นประโยชน์เท่านั้น และมันจะดีเลิศเท่านั้น เรียกง่ายๆว่านี่คือความเป็นเลิศที่ดีงามครับ
ความเป็นเลิศที่ดีงาม
ใช่ครับ
เราพูดถึงเรื่องของอัจฉริยะเราอาจจะนึกถึงเรื่องของความฉลาดทางสติปัญญาหรือว่า
ครับ
IQ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่พอ
ครับ
มี IQ มากๆแต่ไม่เติม
ครับ
EQ
ครับ
ไม่เติม MQ อะไรต่างๆที่หลายๆ
ครับ
Q ที่แสดงถึงความครบสมบูรณ์ของคนเนี่ยก็อาจจะทำให้คนนั้นเติบโตแบบที่ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม
ครับ ครับ ใช่ครับ เรื่อง Q นี่ก็เป็นรหัส
เออ
7 เหมือนกัน จริงๆเนี่ยเขาวัดกัน 7 Q
ค่ะ
นะครับ IQ EQ MQ CQ PQ นะครับ C แล้วก็HQ นะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของ Q ที่เป็นหลากหลาย เช่น IQ ความฉลาดใช่ไหมครับ EQ emotion อารมณ์นะครับ PQ การเคลื่อนไหว CQ ความสร้างสรรค์ แล้วก็มีสุขภาพมีอะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นรหัส 7 อีก โดยที่เราก็ไม่ได้เป็นคนกำหนดนะครับ
อืม
นักวิชาการทั้งโลกเนี่ยเขาประชุมกัน แล้วก็สร้างขึ้นมา
ค่ะ
มนุษย์ที่จะสมบูรณ์เนี่ยมันต้องมี Q หลายๆด้าน
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งใครที่มีกระบวนการที่มี Q สมดุลกันเนี่ยยิ่งดี
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมานั่งอ่านดูแล้ว อ้าวทั้งหมดตรงกับผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้หมดเลย
อ
ทั้งหมดเลืยครับ
ก็เลยเป็นสูตรกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ในแบบของครูโน๊ต
ใช่ครับ
แล้วก็นิยามคำว่าจิตอัจฉริยะขึ้นมาซึ่งจะเติมเต็มความเป็นอัจฉริยะเดิมที่เราพูดแล้วก็ให้ความสนใจกันเยอะมากทีนี้
ใช่ครับ ครับ
ทุกคนสามารถฝึกได้ไหมคะจิตอัจฉริยะ
โอ้นี่ธรรมดา คือบอกเลยว่าสโลแกนของจิตอัจฉริยะบอกว่าทุกคนล้วนมีจิตอัจฉริยะในตัวหน้าที่ของคุณก็คือหามันให้เจอครับ
อื
หามันให้เจอ
หายังไงล่ะครูโน๊ต
นี่แหละก็คือประเด็นที่ว่าที่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณทำสิ่งที่คุณรักแล้วนับจากนั้นคุณไม่ได้ทำงานอีกแล้ว เหมือนกับพี่หนิงอะ
อืม
ทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานแต่นี่คือการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับทุกวันเนี่ยกลายเป็นชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะประสานกันอยู่ในชีวิตคราวนี้เนี่ยเมื่อเราทำสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เราชำนาญเนี่ยมันจะมีความสุข
ค่ะ
นะครับ
ลืมวันลืมคืนเลยนะจริง
ลืมใช่ครับ อย่างคนที่เป็นนักร้องเนี่ยอย่างพี่เบิร์ดใช่ไหมครับพี่เบิร์ดธงชัยความสุขของพี่เบิร์ดคือการซ้อมได้พบปะผู้คนได้มีคอนเสิร์ตได้ออกอัลบั้มแล้วทำแล้วมันมีเสียงตอบรับสิ่งที่เป็นประโยชน์ของมันคืออะไรสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือความสุขจากเราเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะเติมเต็มความสุขของคนอื่นได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นจึงได้เขียนในบทที่5นะครับของจิตอัจฉริยะว่าจิตอัจฉริยะคือการให้
อืมอืม
นะครับหัวใจของมันคือการให้และเชื่อมโยงครับ
อืม ค่ะ
การให้และเชื่อมโยงเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย คือผู้ให้เนี่ยจะเป็นผู้ได้รับตลอดกาล เราให้ไปก่อนเราคิดไปก่อนว่าสังคมจะได้อะไรทำแบบนี้แล้วสังคมจะได้อะไรเราไม่ต้องคิดว่าเราจะได้อะไรเดี๋ยวมันกลับมาเองครับ
อืม ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้
ใช่ครับ
มีคนพูดคำนี้บ่อยๆเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจนะคะเพิ่งพอโตขึ้นแล้วเรา
อือฮึ อือฮึ
ก็นิ่งพอที่เราจะรู้สึกและรับมันได้ว่า
ครับ
ให้แล้วมีความสุขให้แล้วมีความสุขมันยิ่งให้มันยิ่งมีความสุขจริงๆ
ใช่ครับ จริงๆครับ คราวนี้พอเราเริ่มให้ปั๊บพอคุณให้จากใจคุณจริงๆเนี่ยคนรับเขารู้สึกมันเกิดปฏิสัมพันธ์กัน
อืม
ตรงนี้เนี่ยจิตวิทยามันก่อเกิดได้ตรงที่ว่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเชี่ยวชาญในลายงานนั้นๆสายงานนั้นๆเช่นคุณเชี่ยวชาญในทางการคณิตศาสตร์คุณสอนคุณไม่ได้จำเป็นต้องเป็นครูครับ
อืม ค่ะ
แต่สอนวิธีการสอนคณิตศาสตร์มีเยอะแยะไปไม่จำเป็นต้องเป็นกลางตำรามันสามารถสอนจากการใช้ชีวิตก็ได้การซื้ออาหาร
อืม อืม
การทอนเงินบริหารที่เขาบอกว่า ให้เงินไป20บาทซื้ออาหาร5บาท จะได้เงินทอน กี่แบบ
อา
บางคนก็บอกว่าได้แบบเหรียญบาท15เหรียญ
ค่ะเหรียญ 5 3 เหรียญ
บางคนบอกได้เหรียญ 5 3เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะๆ
ตรงนี้ก็เป็นกระบวนการซึ่งในนักวิชาการทั้งโลกเนี่ยเขาก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันหยิบมาเป็นสิ่งเรียนรู้ได้หมดแม้กระทั่งที่ผมนั่งอยู่ในห้องส่งตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เรามองเห็นฉากของรายการที่มีชื่อเสียงมากมาย
ค่ะ
แล้วเราก็มองวิเคราะห์ว่าอ้าวฉากรายการนี้ใช้ไม้ฉากรายการนี้ใช้กระดาษมันเป็นวัตถุดิบง่ายๆ
ค่ะ
ซึ่งมันตรงกับหัวใจของจิตอัจฉริยะเลยที่เขียนไว้ว่าง่ายงอกงามครับ
ง่ายงอกงามอันนี้คือแนวทางของจิตอัจฉริยะ
ใช่ครับ
แล้วในหนังสือเห็นมีบอกว่าเวลาที่เราพัฒนาตามแนวทางนี้เนี่ยเราจะปั้นคนให้เป็นอัจฉริยกรได้
ครับ ครับ
อัจฉริยกรหมายถึงอะไรอะคะ
มันเป็นการผสมคำครับ
อา
ก็เหมือนกับว่าวิศวะรวมกับอากรนะครับเป็นกลายเป็นอาชีพก็คือคนสร้างงานด้านการก่อสร้างเกษตรรวมกับกรก็เป็นเกษตรกร
อืม อื มๆๆ อืมๆ
คราวนี้คนที่จะเป็นนักสร้างอัจฉริยะเนี่ยก็เลยรวมกับอากรตัวนี้ก็เป็นอัจฉริยกร
ค่ะ
คือใช้คำว่า Imagineer
ค่ะ Imagineer ก็คือครูโน๊ตนี่แหละ
ใช่แล้วก็พ่อแม่ทุกคนด้วย
พ่อแม่ทุกคนก็สามารถเรียนรู้แนวทางการเป็นอัจฉริยกรได้เหมือนครูโน๊ตเหมือนกันนะคะแต่พื้นเพครูโน๊ตคือเรียนวิศวะจากมหาวิทยาลัยเกษตรแล้วก็ไปเรียนทางด้านพุทธศาสนา
<chuckles> ครับ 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 ก็เป็นด้านการศึกษาด้วยครับ
แล้วก็เรียนทาง ด้านการศึกษาและพุทธศาสนาเพิ่มเติมจากอินเดียเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับไปเจอต้นตอต้นทานของพระพุทธศาสนาแล้วก็ความที่รักการเรียนรู้ก็เชื่อมโยงวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์
ครับ
พุทธศาสตร์แล้วก็ปรัชญา
ครับ
มาเป็นแนวทางการสร้างจิตอัจฉริยะนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับครูโน๊ตเพื่อหาเคล็ดลับเทคนิคที่เราจะได้กันในคืนนี้ค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะดิฉันยังอยู่กับครูโน๊ตของเด็กๆทั่วประเทศนักยุทธศาสตร์การเรียนรู้ที่เป็นสุดยอดคนหนึ่งในเมืองไทยเวลานี้ดร.ปริญเนตร สุวรรณศรีนะคะครูโน๊ตคะอ่านในนี้เนี่ยมีทั้งพระพุทธศาสนามีทั้งวิทยาศาสตร์หลอมรวมกันมาเป็นหนังสือจิตอัจฉริยะแต่อยากจะได้เคล็ดลับนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราจะหยิบจับหลักการบางอย่าง
ครับ ครับ
ง่ายๆเลยเอาแค่
ครับ
ฝึกคนให้คิดเป็นเนี่ยมันมีวิธีคิดสักกี่แบบคะ
ครับ เมื่อกี้เลยฮะหัวใจของมันบอกแล้วว่าง่ายงอกงาม
ง่ายงอกงาม
นะครับคือสิ่งที่ง่ายเนี่ยคือสิ่งที่ซับซ้อนที่ดีงามที่สุดนี่คนกล่าวนี่ไม่ใช่ผมนะลีโอนาร์โด ดาวินชี
อ๋อค่ะ
นะครับ กล่าวนี่คืออัจฉริยะของโลกแน่ๆเลย
ค่ะ
บอกว่าง่ายง่ายคืออะไรครับกระบวนการเนี่ย การเรียนรู้จากสิ่งรอบๆตัวเนี่ยง่ายๆเรามองเห็นสรรพสิ่งแล้วเนี่ยเราก็ดึงเข้ามาเป็นการเรียนรู้ได้เรามองแสงเอ๊ะทำไมแสงมันจึงมีกระจายเป็น7สีได้ทำไมเสียงเนี่ยประกอบด้วยโน้ต7ตัวได้ทำไมวันเวลาต่อเนื่องกัน7วันคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่อยู่รอบๆตัว
อืม อืม พอพูดปุ๊บทำไมมันเลข7หมดเลยอ่ะ
เลข7หมดเลยครับนี่คือรหัส7มันเป็น complete number บางอย่างเป็นรหัสของธรรมชาติไม่ใช่แค่พุทธเท่านั้นนะครับของคริสต์และก็อิสลามเนี่ยและศาสนาอื่นๆทั้งโลกเนี่ยเกี่ยวพันกับเลข7 มากเลยฮะเป็นจำนวนืมากๆเลย
อืม อ ม
คือผมก็มาถอดรหัสง่ายๆนะครับบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยสมมติถ้าเราตั้งเป้าอะไรไว้10สมมติเราทำได้แค่5มันแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ อืม
มันอาจจะยังไม่พอ
อืม
แต่ถ้าเราทำได้ประมาณ7เนี่ย มันคือกึ่งหนึ่งของแดนบวก
อา
คือ8เนี่ยอาจจะสูงนะครับ
ค่ะ
คือ7เนี่ยคือกำลังพอดีพอดีมันก็ success ในระดับหนึ่ง
แล้วไม่เคี่ยวเข็ญตัวเอง
ถูกต้องครับ
จนเครียดจนทุกข์
มันเครียดครับ
มันทุกข์
คราวนี้ก็เลยบอกว่าสิ่งง่ายเนี่ยคนที่ทำให้เราเห็นก็คือสตีฟ จ็อบส์
อืม
ทั้งหมดรวมอยู่ในกระดานแผ่นเดียว
อืมๆๆๆ
นะครับ คือเกิดจากผมวิเคราะห์แล้วนะจากที่เราไปเรียนที่อินเดียเนี่ย
อืม
ผมไปค้นพบว่าคนอินเดียเนี่ยเขาเรียนด้วยกระดานชนวนกัน
ค่ะ
กระดานชนวนพี่หนิงแบบเราก็บอกว่าเอ้าแล้วทำยังไงพอเรียนเสร็จเขาก็เขียนเขียนเขียนแล้วก็ลบเอ้าลบก็จำไม่ได้สิบอกไม่ใช่เพราะเขาต้องเข้าใจและจำได้เขาถึงจะลบได้
อ๋อ
เขา memory ลงจิตเขาหมดเลย เพราะฉะนั้นกระดานหนึ่งกระดานเนี่ยใช้ไปพลิกไปพลิกมาแล้วก็ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรไม่ต้องเปลืองกระดาษไม่ต้องเปลืองอะไร
โอ้สุดยอดมาก เข้าไป
อยู่ในตัวหมด
บันทึกอยู่ในนี้
ใช่เพราะฉะนั้นวิศวกรของ Microsoft ครับเป็นคนอินเดียเกิน 60%
อื
เพราะคนอินเดียเนี่ยใช้สมองและจินตนาการดีมากรากมาจากวรรณคดีและวัฒนธรรมรามายณะกฤษณะรามาวตารอะไรต่างๆมาจากอินเดียทั้งนั้น
ม อื ม อืมๆอ๋อมิน่าเขาเลยมาปั้นบังกะลอหรืออะไรที่เป็นซิลิคอนวัลเลย์ 2อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับนี่คือเป็นซิลิคอนวัลเลย์ ใช่ครับคืออย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการพวกนี้ผมเชื่อว่าในชีวิตของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาเคยมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาไป
อืม
แสวงบุญที่อินเดีย
อืม
แล้วเขาคงเห็นกระดานเนี่ยแต่ในใจตอนนั้นเทคโนโลยีมันยังไปไม่ถึง
อืม
แต่สักวันเนี่ยฉันต้องทำให้กระดานชนวนเนี่ยมันเป็นกระดานที่เหนือกว่ากระดานชนวนทั่วไป เนี่ยคือในรูปทรงของความง่ายทั้งหมดรวมอยู่ปุ่มเดียวอยากจะปิดภาพก็ขยุ่มอยากเห็นภาพก็ถ่างออกอะไรเงี้ยนะฮะ
<laughs> <laughs>
นี่คือความง่ายใช้ง่ายๆใช้มือ
เออ อา
มือง่ายๆแล้วคำว่างอกคืออะไรงอกคือการแตกแขนงมันไม่ใช่กระดานชนวนธรรมดาแต่มันเป็นกระดานที่เชื่อมโยงสามารถต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้
อืม อืม
ถ่ายรูปก็ได้เป็นทีวีก็ได้เป็นกระดานบันทึกก็ได้
เป็นบันทึก คิดเลข
คิดเลข everything ทุกอย่างเลยกลายเป็นในชีวิตประจำวันของคนนี่คืองอก
ทุกอย่าง อา
และสุดท้ายคืองามคืองามด้วยธรรม
ค่ะ
คืองามด้วยธรรมหมายความว่าไงมันเป็นประโยชน์ ในโลกของการศึกษาในโลกของการเรียนรู้หรือชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ไม่มีใครไม่มีครับ
อืม อืมอืมๆ
กลายเป็นส่วนที่เป็นประโยชน์จริงๆแล้วก็ราคาของมันเนี่ยก็ดำลงไปเรื่อยๆนะครับยกเว้นออกรุ่นใหม่เนี่ยต้องแพงตามการตลาดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการเนี่ยคือง่ายงอกงามมันเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือหลักการของเซนด้วย
อืม อานั่นก็ว่าไปอา ค่ะ ค่ะ
เซนก็คือพุทธศาสนานิกายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
มันก็จะเชื่อมโยงไปทั้งโลกเนี่ยครับเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่แค่ชาวพุทธเท่านั้นแต่คือธรรมชาติเป็นสิ่งที่เป็น
อืม อืม อืม
universal คือสากล
ค่ะ
ใครก็ทำได้ใครก็เข้าใจได้ถ้าคุณเปิดใจเรียนรู้
ค่ะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่พี่หนิงติดใจนะคะเห็นบอกว่ามีการคิดแบบหมวก7ใบหัวใจ 7แบบอันนี้เข้าใจว่าครูโน๊ตก็หยิบรหัส7มาแต่ว่าลองดูนะคะว่าหมวก7ใบที่ในหนังสือเนี่ยจะมีการวาดภาพประกอบเป็นการ์ตูนก็เขียนคำนิยามอธิบายไว้เสร็จสรรพนะคะว่าการ์ตูนมันเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็อ่านได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ1ก็คือมงกุฎ
ครับ อือฮึ ครับ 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 ครับ
2คืองอบ3คือหมวกกันน็อก4คือหมวกวัยรุ่น5คือหมวกวิศวกร6หมวกเก่าแล้วก็7หมวกศิลปิน
ครับ
อาจจะอธิบายรายละเอียดได้ไม่ครบทั้ง7ใบแต่ว่าอันไหนสำคัญมากน้อยขนาดไหนคุณโน้ตอธิบายแบบ
ครับ คืออย่างนี้ครับ
ภาพรวมหน่อยค่ะ
หมวก7ใบเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองให้เห็นว่า ทางตะวันตกเนี่ยเดอโบโนคิดหมวก6ใบขึ้นมา
หมวก 6ใบใช่
หา Six Hat Thinking นะครับอันนั้นแทนด้วยรหัสสีคราวนี้คนอะจำสีได้หมดอะแดงเหลืองอะไรเงี้ยจำได้แต่ไม่รู้
อืม ค่ะค่ะ
meaning
อืม
เราบอกว่าถ้าจำอย่างนั้นเนี่ยมันซับซ้อนเกินไปมันไม่ง่ายไง
อืมมันต้องแปลสีเป็นความหมายอาๆ
มันต้องแปลใช่ครับเราบอกว่าแต่ถ้าเกิดมันเทียบกับอาชีพของคน หรือสถานะของคนเนี่ยมันจำง่ายมงกุฎคือใครพระราชา
อืม
สุดยอด
อืมๆๆ
หมวกงอบใครอะชาวนาง่ายๆ
อื มๆๆ
วิศวกรคืออะไรหลักการและเหตุผล
อืม
หมวกวัยรุ่นคืออะไรท้าทายหวือหวาแปลกใหม่หมวกศิลปินคิดนอกกรอบสร้างสรรค์หมวกเก่าๆขาดๆคิดในแง่ที่เป็นปัญหา
อืมๆ อืม หดหู่ทางลบ
หดหู่ ใช่ครับและหมวกกันน็อกก็คือเป็นข้อควรระวัง
อืม อืม
มันก็ครอบคลุมเราหมดเราใส่หมวกกันน็อกเมื่อไหร่ใส่หมวกกันน็อกเมื่อเราต้องการระวัง
อืม
ต้องการ save ชีวิตเราใส่หมวกขาดเมื่อไหร่เรามองแง่ลบของปัญหาเรื่อ
อืม
งนั้นๆนะครับในหนังสือก็จะเล่าเป็นการ์ตูนนะฮะให้เห็นว่าการจัดการขยะนะครับ
อืม ค่ะ
จะเกิดยังไงสุดท้ายก็เกิดเป็นระบบการจัดการขยะซึ่ง
คนเราควรจะคิดแบบหมวกใบไหน
คิดทุกใบครับ
คิดทุกใบในแต่ละสถานการณ์
ใช่ครับเอามาประมวลรวมกันเพราะว่าหมวกมงกุฎเนี่ยใช้ในกระบวนการที่เป็นคิดการสุดยอดอาจจะใช้ตอนตั้งต้นก็ได้พอตั้งต้นเป็นสุดยอดแล้วเนี่ยคิดต่อมันก็สุดยอดกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเรามาเอามงกุฎขมวดอีกทีหนึ่งได้สุดยอดที่สุด
อ๋อ <chuckles> อย่างงี้นี่เอง
มันเป็นกระบวนการอย่างนี้
<chuckles>
คือบางทีเราอาจจะเริ่มด้วยหมวกวัยรุ่นก่อนคิดสิ่งหวือหวาก่อน
ค่ะๆๆ
เหมือนพี่หนิงอยากจะเปลี่ยนฉาก
อาๆอา
มันจะไม่เอา CG แบบนี้ละอยากจะเปลี่ยนให้มันหวือหวา
ค่ะ
จะใช้อารมณ์ไหนแต่ก็คือบอกว่ากลัวเรื่องนั้นกลัวเรื่องนี้ปัญหาคืออะไร
ค่ะ
มันก็คือหมวกเก่าๆขาดๆแต่คราวนี้เสร็จแล้วสุดท้ายสิ่งที่งดงามคือสิ่งที่
อืม
simplify คือความง่ายใส่หมวกชาวนาให้คนทั้งประเทศเข้าใจ
อื ม อืม
เพราะรายการเราสร้างแรงบันดาลใจ
อืม
หมวกที่เราใส่ก็คือหมวกของแรงบันดาลใจทั้งหมดมันก็หลอมรวมกันจึงบอกว่าบอกไม่ได้ว่าร่างกายใช้อวัยวะอะไรมากที่สุด
อืม อืม อืม
มันใช้ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ทั้งระบบมันเชื่อมโยงกันนี่คือ
ทุกอย่างมันมีประโยชน์ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าในหลักของจิตอัจฉริยะเนี่ยเราน้อมนำธรรมของพระพุทธเจ้าคืออิทัปปัจจยตามาใช้
อืม
สิ่งนี้
สิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นจึงเกิด
เกิด ถูกต้องครับ
อืม
สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีแค่
อืม อืม
4 wording เนี่ย
อืม
มันตอบทุกเรื่องเลย
ค่ะ
ครับ
เวลาเราเอาเรื่องวิธีคิดแบบนี้ไปสอนเด็กๆมันยากไหมครูโน๊ต
ครับ โอ้ไม่ยากเลยครับ
เราป้อนเขายังไง
เพราะว่า ถ้าเกิดสังเกตเห็นจะเห็นว่ามีทั้งภาพและคำนะครับสมองมนุษย์มี2ซีกอยู่แล้วนี่เข้าใจกันนะครับจำง่ายๆซีกซ้ายวิชาการซีกขวาจินตนาการ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่มนุษย์เราเนี่ยใช้ซีกไหนตอนเรียนหนังสือปรากฏห้องเรียนเราเป็นเหลี่ยมๆเป็นบล็อก
อืม
แล้วมีวิชาเป็นคาบๆท่องจำอันเนี้ยซ้ายเยอะ
แล้วก็ท่องจำ อาซ้ายโตเชียวอืม
ใช่ พอขวาใช้ตอนไหนใช้ตอนดูละครเนี่ยช่อง3เนี่ย
<laughs>
<laughs> ทุกคนชอบฮะดูละครสบายใจ happy ลุ้น
อา
มีความสุขจินตนาการบรรเจิดคู่จิ้น
<chuckles> อา <laughs> ตอนนี้ซีกขวาเริ่มมา
<laughs> ณเดชน์ยาย่า อะไรอย่างนี้ใช่ครับมันมาอย่างนี้
แต่จริงๆแล้วเราควรจะฝึกทั้งสองด้าน
ใช่ให้มันสะพานเชื่อมกันจึงบอกว่าเชื่อมโยงอะครับ
ให้ควบคู่กันถูกไหมเราถึงจะสมบูรณ์ โอ้สนุกมากๆเลยนี่แค่เรื่องของวิธีคิดนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังจะขอความรู้จากครูโน๊ตกันต่อค่ะ
<laughs> ครับ
หนังสือเล่มนี้มีอะไรดีๆอีกหลายอย่างเลยค่ะเฉพาะเรื่องราวที่เขียนไว้เนี่ยนะคะว่าสารบัญมีอะไรบ้างเนี่ย7วิถีแห่งจิตอัจฉริยะวิถีแห่งจิตอัจฉริยะวิถีแห่งการเรียนรู้วิถีแห่งคุณค่าผูกพันปัญญาวิถีแห่งเสียงแล้วก็วิถีแห่งเราเนี่ยนะคะนี่ก็คร่าวๆเท่านั้นดิฉันก็อ่าน 2-3 รอบค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เรื่องของวิธีคิด7แบบเนี่ยก็ได้ความรู้มาแบ่งปันกันแล้วนะคะมีอีกเรื่องนึงที่จะขอครูโน๊ตในวันนี้ก็คือเคล็ดลับ7รู้คู่ชีวิต ที่บอกว่า 1 รู้จักเหตุ 2 รู้จักพอ 3 รู้จักตน 4 รู้จักประมาณ 5 รู้จักการหรือกาละเนี่ยนะคะแล้วก็ 6 รู้จักบริษัท 7 รู้จักเลือกคบคน 7 รู้คู่ชีวิตนี่ทำให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขได้เหรอคะคุณโน๊ต
อันนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่าคนเขียนก็ไม่ใช่ผมอีกแล้ว
ค่ะ
พระพุทธเจ้าครับพระพุทธเจ้าเขียนไว้เนี่ยนี่เขาเรียกว่าศัพท์สัปปุริสธรรม7 คือธรรมของคนดี
ค่ะ
ทำยังไงถึงจะเป็นคนดีทำ7อย่างเนี่ยดีดีแน่ๆเช่นอะไรครับบอกว่ารู้จักธรรมคืออะไรครับรู้จักธรรมก็คือรู้จักกฎเกณฑ์รู้จักเหตุรู้จักผลทำสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนี้หรือผลอย่างนี้ย้อนกลับมาเหตุคืออะไรนะครับแล้วก็การที่รู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักพอทั้งหมดในหลวงท่านก็ทรงทำให้เห็นหมดแล้วนะครับทั้งตลอดพระชนชีพของพระองค์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะผมเขียนไว้เลยว่า พระองค์คือต้นแบบแห่งจิตอัจฉริยะนะครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ อืม
ทุกครั้งที่ไปบรรยายทั่วประเทศนะครับจะเน้นย้ำเรื่องนี้มากนะครับบอกว่าพระองค์ทำมาตลอดพระชนชีพสิ่งที่เราทำได้คือการสานต่อและนำสู่ชีวิต
อืม อืม
ไม่ใช่แค่ท่องจำแต่ต้องทำจริงๆ
อืม ค่ะเหมือนดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนามักจะพูดอยู่เสมอเลยบอกว่าคนไทยอ่ะชอบมองพระเจ้าอยู่หัวแต่ไม่เห็นพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ใช่ครับ อือ
ฟังพระเจ้าอยู่หัวแต่ไม่ได้ยินพระเจ้าอยู่หัวนั่นหมายความคือผิวเผินมากจริงๆแล้วสิ่งที่เราได้เห็นทุกวันนี้เนี่ยเราเรียนรู้และปฏิบัติแล้วก็ประสบความสำเร็จคุณโน้ตเองก็หยิบโยงมาจากหลายเรื่องทั้งเรื่องพระเจ้าอยู่หัวพระจริยวัตรที่งดงามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เรื่องของปรัชญาและวิทยาศาสตร์นะคะ
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายอยากจะบอกว่า ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยเราจะเริ่มต้นได้ยังไงที่จะสร้างลูกเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะตามแนวทางจิตอัจฉริยะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือในเบื้องต้นนะครับในถ้าเกิดเราจำได้เนี่ยลูกเราเล็กๆเนี่ยลูกเราจะชอบขีดเขียนอะไรสารพัดเลยเขียนฝาบ้านเขียนอะไรไปเรื่อย
อืม
ต่างๆแล้วก็หลายๆบ้านก็จะถูกตีเด็กบางบ้านเนี่ยอ่านหนังสือการ์ตูนก็ถูกว่าอ่านแต่หนังสือเรียนสิ
อืมอืมอืม
สุดท้ายเนี่ยคุณไปมองดูให้เห็นเลยว่าเกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้คืออันดับหนึ่งของการศึกษาโลกนะครับ
ค่ะ
เขาใช้การ์ตูนความรู้
อื
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ไปซื้อมาแปลจำนวนมากเลยเป็นการ์ตูนเกาหลีใต้ทั้งสิ้นเลยซึ่งมันเชื่อมโยงไปทุกศาสตร์เลยครับ
ม อืมอืม ค่ะ
ตรงนี้เด็กเกาหลีใต้แต่ละคนก็จะมีภูมิรู้ที่ค่อนข้างมากพอไปสอบวัดผลหรือการประมวลผลในระดับโลกเนี่ยก็ทำให้ชนะเขาได้
อืม
แต่อย่างบอกว่าเอ๊ะฟินแลนด์เคยเป็นที่1ทำไมตอนนี้เป็นที่ 5
อืมอืมอืม
ประเด็นคือบอกว่าฟินแลนด์ไปลดคาบคณิตศาสตร์ลงและไปเพิ่มคาบสุนทรียะฟินแลนด์มองบอกว่า
อ๋อ
ใช่ครับ ฟินแลนด์มองบอกว่าเราลดปริมาณของกระบวนการเครียดลง แต่ใส่ความสุขลงไปนะครับ เพราะ
โอ้โหนี่
<chuckles>
ขั้นก้าวหน้ามาก
ใช่ครับ
หลักสูตรขั้นก้าวหน้ามากนะคะเพิ่มสุนทรียะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พัฒนาสมองซีกขวา
ใช่ครับ เพราะว่าฟินแลนด์คาบแรกครับ วิชาแรกคือวิชา relax
อืม
ครับ ทุกคนถอดรองเท้าแล้วก็มานั่งคุยกัน ว่าสิ่งที่เราเรียนเมื่อวานเนี่ยใครไม่เข้าใจเรื่องอะไร แล้วเพื่อนคนไหนเข้าใจบ้าง
อืม
อ่ะงั้นลองสอนเพื่อนสินี่คือเพื่อนสอนเพื่อนจริงๆ
อืม
ครูมีหน้าที่เป็นโค้ช
เป็นพี่เลี้ยงพอ
พี่เลี้ยงเท่านั้นเอง แล้วเราเคลียร์ของเมื่อวานที่ไม่เข้าใจทั้งหมดจบ จึงจะไปเรื่องใหม่ของวันนี้ต่อ
โอ้โห
นี่คือประเด็นของเขา
เหมือนอินเดียที่บันทึกเสร็จเรียบร้อยจำเข้าใจแล้วถึงลบกระดานชนวนเนี่ย <chuckles>
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างนั้นเลยครับ แล้วก็แบบว่าในฤดูกาลต่างๆเนี่ยฤดูร้อนร้อนมากอย่างอินเดียนะฮะฤดูร้อนร้อนมากเขาก็ร่นระยะเวลาเพื่อไม่ให้เด็กเรียนอย่างทรมานนะ
อืม
กายและใจและจิตมันไปด้วยกันเป็นระบบ
งั้นหลักสูตรต้องยืดหยุ่น
ใช่ครับ
การเรียนการสอนยืดหยุ่นตามบริบทตามสิ่งแวดล้อมและตามตัวเด็กด้วย
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอ้โหนี่บ้านเราต้องรื้อหลายเรื่องเลยนะคะครูโน้ต
โอ้มากๆเลยฮะ คือ 12 ค่านิยมนั้นดีนะฮะแต่ว่ามันต้องมาหาวิธีปฏิบัติที่ต่อเนื่องได้นะครับ
ไม่ใช่ท่อง
ใช่ครับไม่ใช่แค่ท่องกรอน
ตอนนี้เริ่มต้นที่ท่องอีกแล้ว
ใช่แต่เริ่มที่ท่องครับ
ค่ะค่ะ
<chuckles> แต่
ก็ไม่ว่ากันแต่เริ่มต้นที่ท่องแล้วจะต้องต่อไปยังไง
คือไม่ใช่ท่ องก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ดีนะครับท่องก็ดีครับเพียงแต่ว่าท่องแล้วจะนำไป
ค่ะค่ะ
apply อย่างไร
ให้เป็นผลในการปฏิบัติ
ใช่ครับก็เหมือนที่โนนี้พูดตอนแรกครับ คือ inspiration มาละ
inspiration
เหลือ action กับ solution
ค่ะแรงบันดาลใจเสร็จแล้วต้องลงมือทำ
ใช่ครับ แล้ว
แล้วคิดแก้ปัญหาหาทางออก
ถูกต้องใช่ครับ มันก็จะเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยครับ ทุกงานถ้าเราทำขมวด 3 เรื่องนี้เข้าด้วยกันได้เนี่ยมันก็จะเกิดผลงานที่เป็นเลิศและเป็นผลลัพธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าทุกคนมีจิตอัจฉริยะในตัว เราแค่หามันให้เจอเท่านั้นเอง
ค่ะ
ว่าเรื่องอะไร
พ่อแม่ต้องสละเวลาเพิ่มมากขึ้นไหมกับเรื่องเหล่านี้พ่อแม่ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องจิตอัจฉริยะไหมคะครูโน๊ตหรือว่าความเป็นธรรมชาติทุกวันนี้แหละพ่อแม่สามารถที่จะดึงอะไรบางอย่างในตัวลูกได้
คือสิ่งเริ่มต้นของชาติที่สำเร็จทั้งโลกเนี่ยเริ่มต้นจากการอ่านนะครับ
อืม
ประเทศไทยของเราเนี่ยอ่านน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ที่สโลแกนเดิมก็คือปีละ7บรรทัดอะไรเงี้ย
อืม
หรือก็มีคนกระแสบอกว่า
ตอนนี้อาจจะหลายบรรทัดแล้วล่ะ <chuckles>
ของ อะไรบรรทัดอาจจะ 9หรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ไม่แน่ใจเขาบอกว่าคนไทยอ่านปีหนึ่งปีเนี่ย7 ปี1เล่มของคนเอกเล่มละ7
<chuckles>
ปีมันสลับกันไปหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของการอ่านเนี่ยคือการอ่านผลึกความคิดนักเขียนทุกคนที่เขาเขียนหนังสือนะครับเขาคิดเขากลั่นกรองแล้วเขาก็เรียบเรียงแล้วมีทีมบก.มีทีมประสานทีมภาพอะไรมากมาย
ค่ะ อืม
ที่เขาทำกันออกมาให้มันดี
อืม
ให้หนังสือเนี่ยล้วนมีแง่ดีทั้งสิ้นนะท่านวอบอกคน3คนเดินผ่านเราล้วนเป็นครูทั้งสิ้น
อืม อืม
คนดีเราจะเอาอย่างเขา
อืม
นะคนเลวเราจะไม่เอาอย่างเขา
อืม
คนไม่ดีไม่เลวเราจะไม่ทำตนเป็นคนอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเป็นครูเราได้หมดทุกสิ่ง ทะเบียนรถที่อยู่ตอนรถติดนะครับ บวกเลขได้ไหมเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
อืม
เป็นสังคมได้ไหมเป็นการจัดหมู่ได้ไหมเป็นจินตนาการได้ไหมมันคล้ายเลขอะไรมันคล้ายรูปร่างอะไร
อืมอืม
เรื่องเหล่านี้คือการพูดคุย อย่าปล่อยให้ลูกเรียนแต่ที่โรงเรียนแล้วก็ปล่อยหน้าที่ของครู เพราะพ่อแม่คือครูคนแรกของลูกนะครับ
อืม ค่ะ
คือคนสำคัญที่สุดของลูกด้วยและจะอยู่กับลูกไปตลอดชีวิต
ค่ะ ได้ทั้งความอบอุ่นแล้วก็ได้ทั้งเป็นพี่เลี้ยงลูกในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้การพัฒนาทักษะทุกๆอย่างด้วยนะคะนอกจากหนังสือเล่มนี้แล้วครูโนตเอานี้มาฝากด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่อันนี้เล่มล่าสุดครับ
เล่มนี้ จิตอัจฉริยะ 3D หรือว่า 3D อย่างที่น้องนนนี่ได้พูดกันตอนต้นสักสั้นๆสักนาทีหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยหนังสือเล่มนี้มันจะหมายถึงอะไรฮะรวย7ชาติฉลาด7เท่า
3D 3D ครับ คอนเซปต์คือ ครับก็รวมรหัสของชาติที่เขาสำเร็จในโลกนี้
รหัส7อีกแล้ว
เช่นสิงคโปร์เนี่ยจากยากจนเนี่ยพลิกมาเป็นผู้นำโลกเป็นอันดับหนึ่งอาเซียนได้อย่างไรแล้วติดอันดับโลกทุกเรื่องได้อย่างไรญี่ปุ่นมีความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างไรเยอรมันเบนซ์
อืม ค่ะ
BM Porsche Audi รถชั้นนำของโลกอยู่ที่เยอรมันทั้งหมดเกิดจากอะไร
อืม ค่ะ
นะครับอเมริกาทำไมจึงเป็นมหาอำนาจโลกทำได้อย่างไรถอดรหัสไว้ในนี้หมดเลย
ค่ะ
ซึ่งใช้หลักของจิตวิทยามาคิดทั้งสิ้นมันมีคำว่า nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
แต่มันมีสโลแกนของเยอรมันมาบอกว่า
ว่า
ถ้าไม่ใช่สุดยอดอย่าทำซะเลยดีกว่า
นั่นไง
เห็นไหมมันก็เกิด
เขาเลยทำทุกอย่างเพื่อความเป็นสุดยอด
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดอ่านในเล่มนี้จะรู้เลยว่าคนเยอรมันเนี่ยสำเร็จได้ด้วยการศึกษา
อืม
และระบบ dual system ก็คือกระดูกสันหลัง2อย่างการศึกษากับระบบของธุรกิจ ก็คือคนอย่างเยอรมันเนี่ยใช้ระบบของธุรกิจที่ต้องการคนเนี่ยให้เด็กได้มีโอกาสเรียนรู้จริงๆว่าชีวิตเขาต้องการอะไรได้ทดลองฝึกจริงๆ
อืม
ถ้าไม่ใช่จะได้เปลี่ยนเวแต่ถ้าใช่จะได้ไปต่อ
ค่ะ ค่ะแล้วพอไปต่อไปให้ถึงที่สุดด้วย
เขาทดลองทำ ใช่ครับคือไม่ใช่สุดยอด
แล้วก็ด้วยความที่เยอรมันอาจจะมีเรื่องของวินัยเรื่องความอดทนเรื่องของอะไรต่างๆอีกมากมายเป็นบริบทที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ
ครับ ใช่ครับ
คนไทยอาจจะมีหลายเรื่องที่เป็นข้อเด่นแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีข้อด้อยหลายเรื่อง
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเรื่องของการใช้จิตอัจฉริยะมาศึกษาแล้วก็เดินตามเนี่ยก็น่าจะเป็นทางลัดของพวกเราได้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับ ครับ หวังเช่นนั้น
จิตอัจฉริยะ 3D รวย7ชาติฉลาด7เท่าโดยสำนักพิมพ์ DMG หนังสือคุณภาพจาก DMG Books เนี่ยนะคะก็มีมาฝากจากทางสำนักพิมพ์แล้วก็ครูโนต10 เล่มท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาที่แฟนเพจของ
ครับ 10เล่มครับ
Facebook รายการ Lightning Talk นะคะแล้วก็ดิฉันขึ้นให้หน้าจอค่ะสามารถเข้ามาแล้วก็บอกว่าฟังและชมรายการของเราในตอนนี้ได้ข้อคิดอะไรจากครูโนตและเรื่องราวของจิตอัจฉริยะบ้างนะคะ10ท่านแรกที่เขียนแสดงความคิดเห็นเข้ามาอย่างเหมาะสมเราก็จะส่งให้ตามที่อยู่ทางไปรษณีย์ท่านก็แจ้งที่อยู่ทางไปรษณีย์เข้ามาด้วยนะคะวันนี้สัก30วินาทีสุดท้ายอยากจะสร้างแรงบันดาลใจทุกครอบครัวยังไงคะครูโนต
ครับก็คือบอกว่าทุกคนมีจิตอัจฉริยะ และเราค้นพบมันได้นะครับคือไม่ต้องสร้างนะครับค้นพบแล้วเดี๋ยวมันจะก่อเกิดขึ้นมาเป็นอย่างเป็นธรรมชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมมีเพจก็คือเพจจิตอัจฉริยะ Genius 7ทุกคนสามารถมาเป็นเครือข่ายกันได้ที่นั่นรวมคนดีๆไว้มากมายนะครับแล้วมันจะเชื่อมโยงกันวันนี้โลกออนไลน์เนี่ยเขาทำทางลัดให้เราละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องมาเจอตัวกันแต่เราแลกเปลี่ยนความคิดใช่ครับเป็นเพื่อนทั้งโลกเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นเพื่อนกันได้หมดและทุกคนมีข้อดีในตัวเองทั้งหมดหามันให้เจอแล้วทำมันให้ได้ครับ
มีเพื่อนได้ทั้งโลกเลย อืม อืม ค่ะเรื่องสื่อสังคมออนไลน์นี่มีประโยชน์อย่างหนึ่งที่นอกจากคุณโนตบอกว่ามีแต่คนดีๆแล้วเนี่ยคือเราเลือกได้ว่าเราจะร่วมสังคมร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ความคิดและค่านิยมกับกลุ่มไหน
ครับ ใช่ครับ
เพจเนี่ยมีให้เลือกมากมายถ้าเพจที่มีประโยชน์และเติมเต็มท่านเข้าไปเป็นสมาชิกเถอะค่ะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีประโยชน์ไม่เติมเต็มท่านแล้วก็ไม่สร้างสรรค์สังคมเนี่ยก็อย่าเข้าไป
ครับ
มันก็จะธรรมชาติก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนไปเองว่าสิ่งที่งอกงามจะได้เจริญเติบโต
ใช่ครับ ครับง่ายงอกงามจริงๆ
โอ้ยขอบคุณมากๆนะคะคุณโน้ตวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้แรงบันดาลใจด้วยนะคะถ้าโอกาสหน้าคงจะเชิญครูโน้ตมา
<chuckles> ครับ โอ้โฮยินดีครับ
แลกเปลี่ยนอีกวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะค่ะและนี่ก็คือครูโน้ตนะคะสุดยอดนักยุทธศาสตร์การเรียนรู้ดร.ปริญเนตร
ครับขอบคุณมากครับพี่หนึ่งครับ
สุวรรณศรีค่ะและดิฉันสายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ